สวัสดีครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ตื่นเช้ามาก็เข้าโรงแตงโมก่อนนะครับ สังเกตเห็น มือของเขาเริ่มแห้งนะครับสำหรับแตงโมดำไร้เมล็ดที่เราทดลองปลูกนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ นำมาจากต่างประเทศนะครับ สังเกตดูลักษณะนะครับ มันไม่กลมไม่เต็งไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ ดูลักษณะภายนอกเหมือนกับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็น F2 หรือเปล่านะครับ เขารวบรวมพันธุ์ยังไง นะครับ ดูมันบิดบิดเบี้ยวๆแล้วก็ จะเสียซะส่วนเยอะนะครับ มาดูกันนะครับที่เห็นเป็นหม่นๆนะครับ เป็นเหมือนฝ้ารอบแตงโมเนี่ย อันนี้คือแตงโมใหม่นะครับ สังเกตถ้าแตงโมใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมเห็นทางญี่ปุ่นเขาจะเก็บมาแล้วก็เขาจะมาลูบออกนะครับทำความสะอาด ให้ลูกมันเงานะครับ
เงาอีหลีว่ะ
ก็อันนี้ก็อยู่ที่คนชอบนะครับสำหรับคนปลูกเนี่ยผมชอบแบบ มีสีหม่นๆเคลือบๆจะได้ดูว่าเราจะได้รู้ว่า แตงโมลูกนั้นอ่ะเพิ่งเก็บมาใหม่จากสวนจริงๆนะครับ แต่ถ้ามาแบบ มันเงาอย่างเงี้ย หนึ่งละหลายวัน นะครับ สองคือโดนทำความสะอาดเราก็ต้อง เช็คดูนะครับถ้าเงาแต่ขั้วเหี่ยวเนี่ยก็คือน่าจะอนุมานได้ว่าหลายวันนะครับ เอา มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ หาเลย มีความกรอบอยู่นะครับแตกลั่นเลยนะครับ มีความกรอบแต่ว่า ยังไม่สุกครับ
ไก่แล้วแต่ว่ายัง
โอ้ แต่ว่าเม็ดไม่มีนะครับ เม็ดไม่มีจริงๆนะครับเป็นไรเมล็ดจริงๆเราเช็คอายุดูนะครับ เราเริ่มผสมเกสรวันที่1 พฤษภา ถึงตอนนี้ก็32 วันนะครับ ยังไม่ได้อายุนะครับต้องประมาณ สัก40 วันนะครับ 40 ถึง 45 วันโดยประมาณแต่ถ้าอากาศร้อนแบบนี้ก็น่าจะ40 วันนะครับเพราะว่าเริ่มเห็นสีแดงแล้ว มือเหี่ยวๆนี่น่าจะเกิดจากอากาศที่มันร้อนมากๆนะครับช่วง 2-3 วันมานี้นะครับฝนไม่ตกเหมือนฝนทิ้งช่วงแล้วก็ อากาศร้อนมากนะครับ ที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนอุ้ยน้ำลายแตก ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ มันไม่มีเมล็ดจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่เม็ดฝ่อขาวๆนะครับแต่มันแทบไม่มีเลยนะครับ เนี่ยมันแทบจะไม่มีเมล็ดเลย เราเห็นข้อดีของเขาแล้วหนึ่งอย่างนะครับ ทีนี้มาชิมรสชาติ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ต้องย้ำก่อนนะครับว่ายังไม่ถึงอายุนะครับ ยังไม่ถึงอายุเขา
จนสิฮอดอายุเฮ็ดจนเบิด
ชิมรสชาติครับ เนื้อไม่กรอบนะครับ เนื้อจะนิ่มๆ เนื้อมันเหมือนนิ่มๆนะครับอาจจะเพราะมันยังไม่สุกด้วยนะครับมันยังไม่มีความกรอบ
มันเป็น
หวานไหมหวาน มีความหวาน แต่ไม่มีความกรอบ รู้สึกเหมือนกินแตงปัดนะครับอันนี้ความรู้สึกนะครับ ด้วยความที่ลูกมันไม่กลม แล้วเนื้อมันจะได้ เนื้อมันไม่สม่ำเสมอทั้งลูก ส่วนที่ดีคือส่วนตรงนี้ครับที่สีแดงๆส่วนตรงนี้ ไม่สมบูรณ์นะครับสำหรับลูกนี้ก็ยังตัดสินไม่ได้นะครับหนึ่งคือ ลูกเขาไม่สมบูรณ์สองคือยังไม่สุกนะครับ แล้วก็ยังไม่ถึงอายุที่จะตัดนะครับ อีกสักสัปดาห์นะครับ เราจะทดสอบกันต่อไปนะครับว่าแตงโมดำไร้เมล็ด ที่นำเข้ามาปลูกเนี่ยคุณภาพจะ เป็นยังไงจะใช้ได้ไหมนะครับสำหรับ ลูกนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินนะครับ แต่เบื้องต้นก็ถือว่าใช้ได้ครับ